ชุดแรกนะคะส่งเข้าประกวด คือชุดว่ายน้ำแบบปกตินะคะที่เด็กๆชอบใส่กันน้ำโมใส่ตอนเด็กๆนะคะชุดนี้ก็คือเป็นสายเดียวนะคะแล้วก็เป็นกระโปรงเราก็มั่นใจแล้วว่าแบบเนี้ย ปิดสะโพกก็น่าจะดีสำหรับเด็กอวบแต่ ที่ไหล่อะคะลูกลองจับที่ไหล่ให้ดูสิ มันรัดใช่ไหมลูก เนี่ยไหล่มันรัดหันหลังหน่อย นี่ตรงนี้นะคะ เนี่ยมันจะรัดถ้าเราเป็นเด็กอวบ อ่าขึ้นเดินขึ้นไปบนเวทีเลยค่ะ ตืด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  นั่นแหละโพสท่าหนึ่งทีนั่นแหละชุดนี้เหมือนจะดีนะคะแต่ว่าข้อที่หนึ่งเห็นพุงนิดหน่อยข้อที่สองไหล่รัดเกินไปนะคะ โอเคชุดนี้ไม่ผ่าน ชุดที่สองที่ส่งเข้าประกวดนะคะจะเป็นชุดเหมือน bodysuit นะคะชุด bodysuit เอลซ่าอันนาความยาวถึงเข่าเลยไอเราก็มั่นใจว่าแบบนี้แหละโอ้โหรับรองว่าเด็กอวบใส่แล้วต้องสบายแน่แต่หันหลังสิ โอ้ยเห็นตูดใหญ่หันหน้าสิ ว้ายลองหันข้างสิ ว้ายพุงออกว้าย พุงออกชัดเกินไปนะตัวนี้อ่ะเดินขึ้นข้างบนขึ้นเวทีเลยค่ะ ตืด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  อ่าหมุนหนึ่งรอบนะคะ เท้าสเอวเลยแชะ อืม ชุดนี้นะคะก็ถือว่าไม่ผ่านตรงที่ว่าพุงมันออกมันรัดเกินไป หันข้างสิลูกหันข้างแล้วเบ่งพุงให้ดูดิแมว ว้าเซ็งเลย ไม่ผ่านว่า ชุดที่สามที่ส่งเข้าประกวดนะคะแขนยาวยกแขนสิ นี่แสดงว่ากันแดดได้โอ้ยสบายมีกระโปรงอ่าทำให้หุ่นเพรียว น่าจะเหมาะกับเด็กอวบแต่ แต่อะไรนะ กางเกงว่ายน้ำมันเป็นกางเกงแบบชั้นในใช่ไหมลูกอืมมันก็เลย เข้าวิน อ่ะเดินขึ้นไปข้างบนสิ ชุดนี้นะคะจริงๆแล้วมัน perfect นะทรงเนี้ยแต่ว่าเวลาไปว่ายน้ำเนี่ย มันชอบเข้าวินนะคะกางเกงชั้นในอะค่ะเพราะว่ามันเป็นกางเกงแบบเหมือนกางเกงในเลยใช่ไหมลูกตัวเนี้ย เหมือนเกงในไหมอืมจริงๆมันก็สวยอยู่นะแต่ว่ากางเกงเหมือนกางเกงในปุ๊บเวลาว่ายน้ำปุ๊บมันชอบแบบ เนาะเข้าไปที่ร่องก้นนะคะที่ตูดเราอะเนาะก็เลยทำให้ว่ายน้ำไม่สบายนะลูกเนาะ ไม่ผ่านโอเค ชุดสุดท้ายที่ส่งเข้าประกวดนะคะจะเป็น bodysuit เหมือนกันนะคะซิปหน้า แต่แบบมีกระโปรงอ่าชูกระโปรงหน่อย นี่แบบมีกระโปรงนะคะ แต่ข้อดีของอันนี้ก็คือ มีกางเกงขายาวข้างใน เปิดให้ดูหน่อย ฟึบ นี่ กางเกงขายาวนี่เองนะคะ ที่ทำให้ชุดนี้สมบูรณ์แบบนะคะ ใส่สบายนะจ๊ะ มีซิปหน้าใส่สบาย แล้วก็กางเกงเนี่ยทำให้ไม่เข้าวินด้วย เวลาว่ายน้ำใช่ไหมจ๊ะอ่ะทีนี้ขึ้นไปโชว์บนเวทีเลย นี่ก็คือชุดว่ายน้ำเอลซ่าที่เราสั่งจากทางเน็ตนะคะ มีถุงอะไรมาด้วยลูก ลองแกะให้เพื่อนดูสิ นั่นแน่มีถุงหมวกมาด้วยนะคะ หมวกเอลซ่าสำหรับว่ายน้ำนะคะ แสดงว่าชุดนี้เป็นไงคะ
สบายดีค่ะ เยี่ยมมากเลยค่ะ
โอ้โห ไม่เข้าวินอีกแล้ว แล้วใส่แล้วหุ่นดีไหม
คนดีมากเลย
อ่าเดี๋ยวหมุนให้เพื่อนๆดูนะ ใส่แล้วหุ่นดีด้วยนะคะสำหรับเด็กอวบไม่เห็นพุงนะ หันเลยค่ะหมุนเลย อ่า ก้นก็คลุมหมดเลยนะคะ ทำให้สวยมากๆเลย เพราะว่ามันเป็นกระโปรงนะคะ นี่ใส่แล้วดูไม่อ้วนนะคะ อำพรางหุ่นได้ด้วยนะจ๊ะ อ่า ชอบชุดนี้มากไหมคะ ชอบมากเลย งั้นเดี๋ยวเราจะไปว่ายน้ำกันเลยนะคะ โอเคไหมโอเคค่ะน้องนโมลาคุณผู้ชมก่อน
อย่าลืมกดติดตามน้องนะโมด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ไปว่ายน้ำกันเลย นี่ก็เป็นชุดว่ายน้ำเอลซ่านะคะ ที่สั่งจากทางเน็ตนะคะ มาพร้อมหมวก นี่ เห็นไหมเป็นแบบกางเกงใส่สบายสุดๆเลย น้องนะโมก็เลยพร้อมที่จะว่ายน้ำแล้วนะคะ
น้ำเย็นมากเลย
เขานั่งก็นั่งเขา นี่ให้ดูนะคะว่าเวลากระโปรงถลกขึ้นแล้วเนี่ย เด็กก็จะไม่โป๊นะคะเพราะว่าใส่เป็นกางเกงขาสั้นด้านในแบบนี้เห็นไหมชุดมันเป็นแบบนี้เลย